งามหลายเด้อตัวนี้เด้อ งามหลายอ้ายโอ้สุดยอด โอ้ ออกมาแล้ว เป็นอุโมงค์ที่ยาวที่สุดในบรรดา 13 อุโมงค์ที่ผ่านมาเลยตัวนี้ วิวงามเลย เอาสบายดีตอนเช้าพ่อแม่พี่น้องสบายดีพี่น้องฝั่งไทย แล้วก็พี่น้องฝั่งลาวเฮาเนาะ ก็จะเป็นครั้งแรกในชีวิตเป็นประสบการณ์ที่จะได้ขี่รถไฟ จากเวียงจันทน์ไปหาเมืองไซหรือว่าอุดมไซ เดี๋ยวนี้กำลังขี่รถออกไป เนาะมี อ้ายสมบูรณ์เนาะอ้ายข้าพเจ้าไป สิไปส่งอยู่สถานี ส่วน ปี้เนาะหรือว่าโต้รถไฟนี่นะเนาะ ซื้อไว้แล้วซื้อไว้ล่วงหน้า ราคาก็279,000กีบจะเป็น ชั้น2เนาะ จะเป็นชั้น2แต่ว่า ให้เขาเจ้าไปซื้อให้ก็ใส่ให้บริการเขาเจ้าให้ค่าบริการเขาเจ้า 30,000 เป็นอยู่309,000ก็คือบ่อยาก ไปซื้อเองหรือว่าบ่อยากไปรอคิวหั้นนะ ก็สั่งเขาเจ้าซื้อได้ ข้าพเจ้าซื้อนำบริษัทสุดใจเขาเจ้าก็มาส่งฮอดที่เนาะแต่ว่าต้องแม่นคนอยู่ในเวียงจันทน์ คนเวียงจันทน์สิไปแขวงอื่นสิไปหลวงพระบางอุดมไซ บ่อเต็นหรือว่าวังเวียงจังซี้ ก็สามารถ สั่งจองนำเขาเจ้าได้วิธีจองก็ง่ายๆก็คือ มีแต่ส่งบัตรประจำตัวกับบัตรซักวัคซีนหั่น แล้วก็เขาเจ้าก็สิ มาส่งให้ เนาะแต่ต้องจองล่วงหน้าอย่างน้อยก็2มื้อ 2มื้อก่อนจะเดินทาง ส่วนเวลานั้นก็ อุดมไซละแม่น รถออก8โมง พวกเราต้องมาฮอด สถานีรถไฟ อย่างน้อยก็7โมงหรือว่า7โมงปลายหน่อยหนึ่งเพื่อที่จะ เตรียมหรือว่าเพื่อที่จะ ป้องกันความผิดพลาดเนาะตัวอย่างว่ามีรถติดบ่หรือว่าอีหยังที่ออกจากบ้านแล้วมีรถติดจังซี่ก็อาจจะมีเวลาเผื่อไว้ให้ เดี๋ยวนี้ก็6:57ออกมาไวหน่อยหนึง เพราะว่าเป็นครั้งแรกอาจจะต้องได้ซอกบ่อนนั่งหรือว่าบ่อน ตู้ รถไฟอีกนะเนาะ อ๋อไอเฟล <laughs> มันอ๋อไอเฟลสโมกินะ นี่บนเลี้ยวเข้าเนาะ CSC น่าจะขายพวกวัสดุ แล้วก็เลี้ยวมาเนี่ย สำหรับผู้ใดที่ บ่อยากพักอยู่ไกลก็มีบ้านพักอยู่ในนี้ แต่มันก็ยังออกห่างจากกันสถานีรถไฟอยู่ แต่ก็ดีก่อนจะพักอยู่ในเมืองถ้าว่าผู้ใดบ่มี รถบ่มีรางแต่ก็ยากคือเก่าถ้าว่ามันบ่แม่นอยู่อ้อมข้าง
เออรถเมล์เด้
โอ้รถไฟมีเขี้ยวด้วยเนาะ เดี๋ยวนี้เขาเจ้ามีบริการแล้วก็คือรถ เมเขียวรถเป็นประจำทางกันราคาก็จะถูก สิ่งที่ต้องกะเกียมก็คือ บัตรสักวัคซีน ครบโดส แล้วก็ ตั๋วรถไฟหรือว่าปี้รถไฟ มีพาสปอร์ตหรือว่าบัตรประจำตัวถ้าบ่มีพาสปอร์ตและบัตรประจำตัวก็ เอาอันน่ะ ปึ้มสำมะโนครัวก็ได้นะ นี่คือบรรยากาศ เนาะคนที่รอท่า ขึ้นรถไฟไปแต่ละสถานี นี่จะเป็นจุดกวดเอกสารเนาะ กวดประเภทบัตรสักวัคซีน กวดบัตรประจำตัวกวดเอกสารที่เกี่ยวข้องก่อนจะขึ้นรถ
อันนี้เอาอย่างบ่ ยัง ก่อนเลยเด้
ขอบใจ รถไฟไปอุดมไซกับบ่เต็นนี่แม่น8 โมง เวลากวดปี้แม่น7:35เดี๋ยวนี้7:31แต่ว่าคนยืนท่าหลายหลาย ความจริงนั่งท่าก็ได้นั่งท่าแล้วก็เพราะว่าเฮามีมันมี เลขตั้งนั่งของไผของเราอยู่แล้วมันบ่สามารถที่จะ ไปนั่งอยู่ไสก็ได้ นี่แต่ว่า ผู้ใดขึ้นก่อนก็ ต้องนำนั่งตามตั้งนั่งของตัวเอง คันสั้นก็ นั่งท่าดีก่อน <laughs> นั่งท่าดีก่อน ຂອບໃຈ ບ່ອນນັ່ງ 08D. ແລ້ວໂຕທີນີ້ເຮົาเบิ่งตัวใดตัวที่เป็นตั่งນັ່ງ จะเป็น 8D แม่นบ่ เจ้า อยู่ฝากเบื้องขวา
Dangerous items are strictly forbidden to be carried on board. Please observe the regulations and avoid uncivil behaviors.
ຈະ 8D. ນີ້ຄືທີ່ນັ່ງຂອງເຮົາຄື 8D ກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍເນາະ ກໍຈະມີ ອັນນີ້ກໍຈະເປັນບ່ອນວາງອາຫານ ນີ້ຄືເວົ້າສູ່ຟັງວ່າບາງຄັ້ງນີ້ມັນຈະໄດ້ ບາງຈຸດຫັ້ນມັนมีปีนหน้า ปีนกลับหลัง แล้วก็ปีนไปหน้า ก็แล้วแต่ว่าจะຖືກປີ້ແບບใด นี่ก็จะเป็นช่องวางเครื่องสำหรับผู้ใดที่มีกระเป๋าเดินทางหรือว่ากระเป๋าใหญ่ก็สามารถที่จะวางตามจุดที่เพิ่นกำหนดไว้เนาะ ຂອງຂ້າພະເຈົ້າວາງຢູ່ເທິງນີ້ ອັນນີ້ຈະເປັນຄຳແນະນຳ ຫ້າມນັ່ງຫຼືວ່າວາງເຄື່ອງໜັກໄວ້ເທິງໂຕະ ຫ້າມນ້ຳໜັກສຸດໄດ້ແຕ່ 25 ກິໂລໂຕນີ້
ຂອງບໍລິສັດທາງລົດໄຟລາວ-ຈີນຈຳກັດ
ມີປັກສຽບຢູ່ໃຕ້ເບາະ
ທີ່ໄດ້ລະບຸໃນປີ້ຂອງທ່ານ
ສຽບຢູ່ໃຕ້ເບາະເພື່ອປ້ອງກັນໄຟຊັອດ
ຂອງທ່ານໄວ້ໃຫ້ດີ
ກໍ
ສຳລັບກະເປົາເດີນທາງທີ່ມີຂະໜາດໃຫຍ່ ກະລຸນາວາງໄວ້ບ່ອນເກັບຮັກສາກະເປົາຂະໜາດໃຫຍ່ ຈອກນ້ຳ
ຜູ້ໃດທີ່ໄຟເບິດ ໄຟໂທລະສັບເບິດ ຫຼືວ່າໄຟກ້ອງເบิດ ກໍສາມາດສາກຢູ່ດ້ານລຸ່ມນີ້ ຄວາມໂຊກດີຄືໄດ້ນັ່ງຢູ່ແບບປະຕູເນາະ ພໍຈະໄດ້ເກັບພາບບັນຍາກາດໃຫ້ເພື່ອນໆໄດ້ເບິ່ງ
ປະຕູລົດໄຟ
ລົດອອກແລ້ວ ເດັກນ້ອຍກໍຕື່ນເຕັ້ນເດ້ ກໍເຈົ້າຢາກ
ບັນດາທ່ານຍິງ ແລະ ທ່ານຊາຍ
ລູກສາວ
ລູກສາວบ่นั่นเด้
ลูกชาย
ลูกสาวลูกชายเนาะอ๋อดีล่ะ
ບ່ອນນັ່ງລະບຸໃນປີ້ລົດໄຟຂອງ
เป็นตาหักแท้
ຂໍໃຫ້ບັນດາທ່ານນຳເອົາ
สองคนบ่
ຕິດໂຕຂອງທ່ານ
หรือสองคน
ໄວ້ ໃນຊັ້ນເກັບມ້ຽນເຄື່ອງ
ยังเทื่อ ยังเทื่อยังบ่ทันได้สั่ง
ສຳລັບ ກະເປົາເດີນທາງທີ່ມີຂະໜາດໃຫຍ່ ກະລຸນາວາງໄວ້ບ່ອນເກັບຮັກສາກະເປົາຂະໜາດໃຫຍ່ ຈອກນ້ຳ ຄັນຮົ່ມ ແລະ ເຄື່ອງອື່ນໆທີ່ຢູ່ດ້ານຂ້າງກະເປົາເດີນ
พอดี8โมง00รถพอดีออก
ເກັບໄວ້ນຳໂຕຂອງທ່ານ
ลองเบิ่งว่าสิฮอดแต่ละสถานีหันจักโมง
ທີ່ຈະສົ່ງຜົນກະທົບເຮັດໃຫ້ຄົນອື່ນບາດເຈັບ ຂະບວນລົດໄຟກຳລັງເຂົ້າຈອດຢູ່ສະຖານີໂພນໂຮງ ຂະບວນລົດໄຟກຳລັງເຂົ້າຈອດຢູ່ສະຖານີໂພນໂຮງ
แต่ว่าอยู่ทางอุดมไซนี่ฝนตกได้ส่งเนี่ยนะ
โอ้ฝนตกว่ะ
แม่น
ไปลิ้นมาเนาะ
ต่อไปขอให้
ฝนบ่ตกเนาะ
ฝนบ่ตก
请放在行李架上。
โอ้บรรยากาศดีขนาด
在大件行李架处。
ความจริงสำนี้นี่แดดออกแล้วเนาะเนาะจะ8โมง
แม่น
มื้อนี้มันฟ้าบด
以免掉落砸伤他人。
เอ้หลานน้อย
列车前方停站是
ได้พานมันเด็ก
อ่า
อ๋อ
เพิ่นย้านมันตกบ่
กระเป๋าไอ้เพชรนะ
เพิ่นย้ายออกเพราะว่ามันโนนออกมานอกเนาะเพราะว่าย้านมันตก
ที่ว่าผิดนครหลวงหาวังเวียง1 ชั่วโมงนี่แม่นมาเนาะ
สารเพื่อเกี่ยว
เดี๋ยวนี้ใกล้จะฮอดอัน
สำหรับประตูด้านหลังของตู้โดยสาร
สถานีโพนโฮงแล้ว
ที่จะขึ้นรถ เนื่องจากการจอดรถอยู่สถานีมีเวลาที่สั้น ถ้ายังบ่ฮอดสถานีเป้าหมายของท่าน
ประมาณ 30 นาที
เพื่อบ่ให้เป็นผลกระทบต่อการเดินทางของท่าน ขอขอบใจที่ท่านให้ความร่วมมือ พวกเขาใกล้จะถึงสถานีโพนโฮง
เดี๋ยวนี้กำลังสิฮอดสถานีโพนโฮงก็จะเริ่มผ่อนรถแล้ว เริ่มผ่อนความไวแล้ว
โทรศัพท์ก็ได้กันได้เอาไปเทส
26นาทีเจ็ดประมาณ 30คิดว่า โอ้
เข้าใจคนในที่ลงไว้เนี่ย
โดย
นี่สถานีโพนโฮง
สถานีโพนโฮงมาแล้ว
นี่มาฮอดแล้วโพนโฮง
สถานีโพนโฮงโอ้คนรอท่า
ປະມານ 26 ນາທີແມ່ນຄວາມລາວແລ້ວ ເພາະລົດອອกມາ 8 ໂມງຕົງເດ້
เราไปโรงเรียน50
ສະຖານີຕໍ່ໄປວັງວຽງບັດນີ້
ບັນດາທ່ານຍິງ ແລະ ທ່ານຊາຍ, ສຳລັບທ່ານຜູ້ໂດຍສານທີ່ຫາກໍຂຶ້ນລົດ, ກະລຸນາເຂົ້ານັ່ງຕາມບ່ອນນັ່ງລະບຸໃນປີ້ລົດໄຟຂອງທ່ານ. ຂໍໃຫ້ບັນດາທ່ານນຳເອົາກະເປົາ ແລະ ເຄື່ອງຕິດໂຕຂອງທ່ານໄວ້ໃນຊັ້ນເກັບມ້ຽນເຄື່ອງ.
ສຳລັບຂະບວນຊັ້ນສອງເນາະ ມັนจะมีสองแถวที่แตกต่างกัน เบื้องนั้นแม่นมีอยู่สามตั่งนั่ง เบื้องนี้มีสอง ອຸນຫະພູມຢູ່ໃນລົດກໍຄື 20 ອົງສາ. ໂອ້ ງາມເລີຍ ມີໝອກ
ໝອກ ໝອກທັງຝົນພ້ອມເດ້
ເຂົ້າອຸໂມງແລ້ວ.
ນີ້
ໂອ້ ໄປແລ້ວ. ຫຼາຍໆຄົນເວົ້າວ່າຫູອຶ້ງແມ່ນບໍ່ ອ້າຍຊຽງ?
ໄอ้เสียง เป็นจังไดเสียงกะปี้เห็นบ่ลูก เห็นหยังบ่
ມືດຕື້ໆເລີຍ.
ມືດເລີຍบ่ไวบ่กะปี้
ເຂົ້າອຸໂມງແລ້ວປ້າ ມາແລ້ວ. ຖືວ່າຍັງບໍ່ຍາວໜ້ອຍເນາະ ຕົວນີ້ເນາະ.
ຕົວນີ້ບໍ່ຍາວ. ຕົວໃດຍາວສຸດໄອ້ສຽງ?
ແຖວທາງໄປໂຮງວຽງ.
ອໍ ຕົວໜ້ອຍ ດຽວນະ
ດຽວ
ອໍ
ນີ້
ຊິໄປຄືກັນ. ຄວາມຈິງຢູ່ນີ້
อันนั้นเขาก่อน
ຈະເປັນບ່ອນລ້າງມື
พี่เขาก่อนนะ
ເລີຍເລີຍ.
พี่เขาเปลี่ยนบ่ล่ะเดี๋ยวลูกพ่อจะดูน้ำโอ้โอ้เหี่ยวชนิดหนึ่งแล้วเด้อเหี่ยวใส่ได้กดน้ำ
ອັນນີ້ຈະເປັນ ໂອ້ ມີແວ່ນໃຫ້ເບິ່ງພ້ອມ.
เออ
ບ່ອນລ້າງມື ບໍ່ແນ່ໃຈວ່າເພິ່ນກົດ ອໍ ກົດເອົາ.
แสดงว่ามันใช้ระบบเครื่องยนต์เลยเนาะ
ແມ່ນເລີຍ ແຕ່ຢູ່ຍົນນີ້ຄ່ອນຂ້າງວ່າມັນຍັງນັ້ນໜ້ອຍໆເນາະ. ເວລາມັນຕ່ຳຄື້ນຈັ່ງຊີ້ນະ ມັນຍັງບໍ່ໂດດດ່ຽງປານນີ້ຫັ້ນນະ. ວິທີກົດນ້ຳກໍຄືໄດ້ກົດເອົາຈັ່ງຊີ້. ລ້າງມື ເຈວໃຫ້ພ້ອມ ມີອັນເຈຍທິຊູໃຫ້ພ້ອມ ສະດວກສະບາຍ. ດຽວຈັກໜ້ອຍຊິພາເຂົ້າໄປເບິ່ງຢູ່ໃນຫ້ອງນ້ຳ. ຢູ່ໃນນີ້ກໍມີປັກສຽບພ້ອມ. ອໍ ມີປັກສຽບໄຟ ປັກສຽບໄຟຈະມີຢູ່ສອງຮູ ຕົວໜຶ່ງເປັນສີຕາລະອຽດ. ລັອກ.
ຫ້ອງນ້ຳก็จะเป็นลักษณะนี้ นี่ก็กดคือกัน คือกันกับอยู่นอก เสียอนามัยอยู่ในนี้ บ่ถิ่มขี้เหงื่อ ลองถิ่มเบิ่ง ห้องน้ำก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ จากเฮ็ดธุระแล้วแล้วก็ลอง มันจะดับอัตโนมัติ ลองกดเบิ่ง ประมาณนี้ อ้าว เรียบร้อย
โอ้ กดเองจะได้ กดได้ บ่ได้กด นี่ดู
ไปแล้ว
อีกแล้วครับพี่ อีกแล้ว
อุโมงค์อีกแล้ว อันนี้เป็นอุโมงค์ที่ 3 ที่พวกเฮาผ่านมา เบิ่งว่าอุโมงค์ตัวใดจะ
กะปี้นับเบิ่งมันมีจักอุโมงค์นะลูก
โอ้ ตัวนี้ค่อนข้างยาวเด้อ
อันนี้ยาวสุดแล้ว
โอ้ ตัวนี้ค่อนข้างยาว เทียบใส่กับสามอุโมงค์ที่ผ่านมา น่ะ มืดตึ๊ดตือเลย
ต้องพาลงน้ำลงเด้อ
โอ้
พาลงน้ำ ลงน้ำ
ว้า
จะเอแล้วกะปี้
<laughs> จะเอเลย โอ้ ทางนอกฝนตก หมอกเต็มเลย
แสดงว่า
มาอีกแล้ว
แล้ว
ที่ 4
ที่ไหนแล้ว ที่ 4 จื่อแล้ว นับแล้ว นับแล้ว
ເພື່ອກຽມລົງລົດ. ສຳລັບປະຕູດ້ານຫຼັງຂອງຕູ້ໂດຍສານ ແມ່ນໃຊ້ສຳລັບຜູ້ໂດຍສານທີ່ຈະຂຶ້ນລົດ. ເນື່ອງຈາກການຈອດລົດຢູ່ສະຖານີມີເວລາທີ່ສັ້ນ, ຖ້າຍັງບໍ່ຮອດສະຖານີເປົ້າໝາຍຂອງທ່ານ, ກະລຸນາຢ່າລົງລົດ ເພື່ອບໍ່ໃຫ້ເປັນຜົນກະທົບຕໍ່ການເດີນທາງຂອງທ່ານ.
ໃກ້ຊິຮອດວັງວຽງແລ້ວເນາະ ເຂົາເຈົ້າແຈ້ງໃຫ້ຄົນທີ່ຈະລົງວັງວຽງກຽມລົງ
ຂອບໃຈທີ່ທ່ານ
ກຽມອອກທາງປະຕູອອກ.
ພວກເຮົາໃກ້ຈະເຖິງສະຖານີວັງວຽງ. 女士们、先生们，万荣站就要到了。
8 ໂມງ 56
请您提前
ຕອນນີ້ເຮົາຊິຮອດສະຖານີວັງວຽງແລ້ວ ລົດເລີ່ມຜ່ອນຄວາມໄວ ຄ່ອຍໆໄປລະ.
ຢູ່ສັ້ນໆເອງ ເຫັນ
ທຳມະຊາດງາມຂະໜາດ.
ຮຽນທ່ານຜູ້ໂດຍສານໂປດຊາບ ປັດຈຸບັນນີ້ແມ່ນຮອດສະຖານີວັງວຽງແລ້ວ
ອັນນີ້ມັນທາງຂຶ້ນ
ຂໍໃຫ້ທຸກທ່ານລະມັດລະວັງຂະນະທີ່ກ້າວລົງຈາກລົດ ແລະ ຕິດຕາມຟັງສັນຍານແຈ້ງເຕືອນເມື່ອລົດກຳລັງອອກ.
ບໍ່ມີຕັງວ່າງເລີຍ.
ຫາກໍຂຶ້ນລົດ ກະລຸນາ ເຂົ້ານັ່ງ ຕາມ ບ່ອນນັ່ງ ລະບຸໃນປີ້ລົດໄຟຂອງທ່ານ
ສະຖານີ ຕໍ່ໄປຄື ຫຼວງພະບາງ ໄດ້ป่ะนะ ອາດຈະເປັນ ໄລຍະ ທີ່
ຂໍ ໃຫ້ບັນດາທ່ານ ນຳເອົາກະເປົາ ແລະ ເຄື່ອງຕິດໂຕຂອງທ່ານໄວ້ໃນຊັ້ນເກັບມ້ຽນ ເຄື່ອງ
ຍາວ ກວ່າ
ສຳລັບກະເປົາເດີນທາງທີ່ ມີຂະໜາດ ໃຫຍ່
ທີ່ຜ່ານມາ ເນາະຄືວ່າ ຍາວກວ່າ
ກະລຸນາວາງໄວ້ ບ່ອນເກັບ ຮັກສາ ກະເປົາ ຂະໜາດໃຫຍ່, ຈອກນ້ຳ, ຄັນຮົ່ມ ແລະ ເຄື່ອງອື່ນໆທີ່ຢູ່ດ້ານຂ້າງກະເປົາເດີນທາງຂອງທ່ານ ແມ່ນໃຫ້ທ່ານເກັບໄວ້ນຳໂຕຂອງທ່ານ.
ຍາວ ພໍສົมຄວນ ໄກພໍ ສົมຄວນ
ບັນດາທ່ານຍິງ ແລະ ທ່ານຊາຍ, ສຳລັບທ່ານຜູ້ໂດຍສານທີ່ຫາກໍຂຶ້ນລົດ, ກະລຸນາເຂົ້ານັ່ງຕາມບ່ອນນັ່ງລະບຸໃນປີ້ລົດໄຟຂອງທ່ານ. ຂະໜາດໃຫຍ່, ກະລຸນາວາງໄວ້ບ່ອນເກັບຮັກສາກະເປົາຂະໜາດໃຫຍ່, ຈອກນ້ຳ, ຄັນຮົ່ມ ແລະ ເຄື່ອງອື່ນໆທີ່ຢູ່ດ້ານຂ້າງກະເປົາເດີນທາງຂອງທ່ານ ແມ່ນໃຫ້ທ່ານເກັບໄວ້ນຳໂຕຂອງທ່ານ.
ໂອ້ ປ້າໂທ້
งาม
<laughs>
เท่าไหร่เป๊ะ
8 ແລ້ວ ໂອເຄ ຖືກຕ້ອງ
งามหลายเด้อตัวนี้เด้อ
ງາມຫຼາຍອ້າຍ ໂອ້ ສຸດຍອດ ປ້ າ ໂທ້ ໂທ້ໂທ້ ໂທ້ໂທ້
อ้ายเด้อบัดนั้นปะอ้ายสิส่งให้อะปันอ้ายเด้อ
ໄດ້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 ອ້າຍສຸດຍອດເລີຍປ້າໂທ້ໂท้โท้โท้ໃຫ້ເປັນອັນເບີໜຶ່ງເລີຍຕົວນີ້
อืม
<laughs> ວິວຕັ້ງແຕ່ວຽງຈັນມາ
อืม
ໂອ້ ອອກມາແລ້ວ ເປັນອຸໂມງທີ່ຍາວທີ່ສຸດໃນບັນດາ 13 ອຸໂມງທີ່ຜ່ານມາເລີຍຕົວນີ້
ออกมาก็เจอ
ເຈີພາ <laughs>
งามเลย
ວິວງາມເລີຍ ສຸດຍອດເລີຍ
งานหลายเนาะ
ເມືອງກາສີ ໂອ້
ไอเสียงเขายังได้ขี่ผ่านสะพานอยู่เหรอเสียงมันบอก
ก็พี่แค่ชั่วโมงเดียวเอง
เออ ไอเสียง มันก็ได้ผ่านสะพานสูงได้มันบอก ผ่านบอก
ฮอดกาสีแล้วโอ
ก็บ่ฮู้กันยังบ่เห็นเลยถ้าเห็นก็
้
บอกแล้ว
ห้ามสูบยาอยู่ในรถไฟเนาะก็คือถ้าสูบยานี่ก็จะมี อาจจะมีการแจ้งเตือน ถึงขั้นรถไฟอาจจะยุลดความไวลงพุ่นนะ ส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยนำ ก็ถือว่าจะเป็น บทเรียนให้กับผู้ที่ชมใช้รถไฟเนาะแต่ละขบวน
นี่ ทางเหนือนี่มีแต่ภูหินปูนเต็มหมดเลย
ยาวเลย
ค่าก่อสร้างหลายขนาดนั้น เอาอีกแล้วลิซ่า
คนโดยสารเกียมลงสถานีหลวงพระบางแล้ว อันนี้ทางลงเด้อบัดนี้ขึ้นมาทางนี้ ขึ้นมาทางหลัง และลงทางนั้น ใกล้สิฮอดสถานีแล้วเพิ่นจะ แจ้งให้เกียมลงเนาะ สามารถย่างไปท่าอยู่ประตูออกได้เลย คิดว่ามันจะมีเวลาเพียงแต่5 นาทีให้ทนาน คนโดยสารลงแล้วก็คนโดยสารขึ้น เตรียมแล้ว คนลงอยู่ หลวงพระบางหลายหลายเบิ่งว่าเนี่ยคนจะไปอุดมไซยังจักคน
ຮຽນທ່ານຜູ້ໂດຍສານໂປດຊາບ ປັດຈຸບັນນີ້ແມ່ນຮອດສະຖານີຫຼວງພະບາງ ແລ້ວ
บ่ลงบ่
ຂໍໃຫ້ ທຸກທ່ານ
ตมีบ่ลงลูก
จะมีพนักงาน
ລະມັດລະວັງ
ลงมาลงมาลงในลงบ่ลูก
ของ รถไฟเป็นผู้แนะนำ
อ่ะตอบลงไหม
เส้นทาง
นักเรียนลงมาให้สั้นไหมลูก
จะเป็นผู้แนะนำทางเข้าทางออก
ຄົນອື່ນບາດເຈັບ
ตอนนี้อ
ຂະບວນ ລົດໄຟກຳລັງເຂົ້າຈອດທີ່ ສະຖານີ ອຸດົມໄຊ
อกจากหลวงพระบาง สถานีต่อไปคือสถานีอุดมไซจะเป็นบ่อนที่เราจะลง ต่างว่างต่างว่างล้างต่างว่างหลายหลาย <laughs> ทางหน้าเบิดเลย โอ้ไปนั่งน้ำพ่อบัดนี้ ลิซ่าไปนั่งน้ำพ่อ จะมีพนักงานทำความสะอาดอยู่เพราะว่ามันมีน้ำหก
ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ໂດຍສານເຊີນຊາບ ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ໂດຍສານເຊີນຊາບ ເພື່ອຄວາມປອດໄພຂອງທຸກທ່ານ ກະລຸນາໃສ່ຜ້າອັດປາກຕະຫຼອດການເດີນທາງ ແລະເພື່ອຮັກສາຄວາມສະອາດໃນຕູ້ລົດໄຟ ບໍ່ໃຫ້ຖິ້ມຂີ້ເຫຍື້ອຊະຊາຍ ທິດຊູແມ່ນບໍ່ໃຫ້ຖິ້ມລົງໃນຊັກໂຄກ ຫຼັງຈາກໃຊ້ຫ້ອງນ້ຳແລ້ວ ກະລຸນາກົດປຸ່ມສີຟ້າເພື່ອທຳຄວາມສະອາດ
ຊ່ວງນີ້ອາກາດທາງພາກເໜືອເຮົາຄ່ອນຂ້າງວ່າຟ້າບົດ ເພາະວ່າຝົນຕົກ ລົງອີກແລ້ວ ຊິລອງເອົາຄອມພິວເຕີຕັ້ງເບິ່ງເດີ້ ຈະສະຖຽນສ່ຳໃດ ເຮັດວຽກໄດ້ສະບາຍ ພໍດີພໍດີກັບຄອມພິວເຕີເລີຍ <laughs> ໂລໂກ້ละโบยบินພ້ອມ ละโบยบิน ໂອເຄ ຖ້າຜູ້ໃດບໍ່ຢາກເບິ່ງວິວກໍສາມາດທີ່ຈະເອົາຄອມພິວເຕີອອກມາເຮັດວຽກໄດ້ ຈະຮອດແລ້ວ
ເນື່ອງຈາກ
ຈະຮອດສະຖານີອັນນ່າເມືອງໄຊແລ້ວ ເຮົາຕ້ອງໄດ້ກຽມ ເຄື່ອງ
ຖ້າຍັງ ບໍ່ຮອດສະຖານີເປົ້າໝາຍຂອງທ່ານ ໃຫ້ມາຢືນລໍຖ້າຢູ່ປະຕູທາງອອກທາງໜ້າ ຕາມທິດທາງທີ່ລົດມຸ່ງໜ້າໄປຂອງຕູ້ໂດຍສານເພື່ອກຽມລົງລົດ ສຳລັບປະຕູດ້ານ
ແມ່ໄດ້ຫຼືວະ
女士们、先生们，下一站就要到了，请您提前到本车厢运行方向前端车门等候下车。运行方向后端车门，请留给上车的旅客。
ເກືອບວ່າເບິດ <laughs> ຍັງສອງສາມຄົນສີ່ຄົນ
由于列车停车时间很短，
ໄປແລ້ວ
未到站的旅客，请不要下车。
ຍິ້ມຄືບໍ່ໄດ້ຫວາ
ຄືຕົວເມືອງເນາະ ນີ້ຄືວ່າອອກຈາກຕົວເມືອງໄກເຕີບເດ້ນີ້ ບໍ່ແน่ໃຈວ່າຢູ່ແຖວໃດ ໜ້າຈະຢູ່ແຖວນາແສນຄຳຫຼືອີ່ຫຍັງຈັກຢ່າງ.
ຮະ ໃຫຍ່ກວ່ານັ້ນໜຶ່ງ ໃຫຍ່ກວ່ານັ້ນໜຶ່ງ.
ຊ້ຳມຸ້ຍເນາະ ຄົນເລັກ.
ອຸດົມໄຊນີ້ກໍຫຼາຍເຕີບ.
ແລ້ວຂາວມານັ່ງ
ໜ້າຈະໄປເດີນທາງໄປບໍ່ເຕັນ.
ມາ
10 ມາເລີຍ.
ໂອ້ ຜູ້ແທນບໍ່?
ສົມພໍ
ຄົນເອົາເຄື່ອງອື່ນອອກນະ
ໄປຍ່ອງກັນເລີຍ
ແລ້ວຫິ້ວສິບ ຫິ້ວມາເລີຍບັດນີ້
ມາແລ້ວ.
ນອນແຜ່ແວ່ຢູ່ເສື້ອ
10 ໂມງ 45 ພໍດີ 10 ໂມງ 45 ມາຮອດພີ້ ອຸດົມໄຊ ຫຼືວ່າສະຖານີເມືອງໄຊ. ປາຍບາດນະ.
ດຽວເພິ່ນອອກກ່ອນ. ຕຸ້ຍ ເຮີ້ຍ ຕຸ້ຍ ລິซ่າ.
ອອກຢູ່ພຸ້ນ 8 ໂມງ.
9 โมง 10 โมง 10 โมง 45 3 ชั่วโมงกับ 45 นาที
ຮຽນທ່ານຜູ້ໂດຍສານໂປດຊາບ
3 ชั่วโมงกับ 15 นาที
ຮອດສະຖານີເມືອງໄຊແລ້ວ ຂໍໃຫ້ທຸກທ່ານລະມັດລະວັງຂະນະທີ່ກ້າວ
คนลงอยู่เมืองไซหลายหลาย สามล้อเท่าไหร่ไอ้ สามล้อเท่าไหร่ไปในเมืองน่ะ
20,000
20,000 บ่ โอเค ได้จักหน่อย ทางน้อย ราคาตุกๆ 20,000 ถ้าผู้ใดที่จะนั่งรถตุกๆ ไปในเมือง เดี๋ยวเฮาถ้าเอื้อยมาฮับ โดย ยัดอะไรเนาะ รถเนาะ อันนั้นมารถตู้ รถตุกๆ อะไรกี่ ว่า โอเค โอเค ไป ยัด เดี๋ยว สอกกัน
ชื่อปี้ก็แล้วบ่นึง ออกชื่อปี้มา
อ๋อ